พี่เปา
ครับ สวัสดีครับ ผมนาย
ได้
Channawat Kaeokamkhae ครับ วันนี้ผมจะมาทำใบงานที่
มา มารวมกัน
ที่ ที่แปดครับ การควบคุมเครื่องจักรขึ้นรูปชิ้นงาน ครับ อันนี้คือไดอะแกรมที่ผมเขียนไว้ครับ
กูอัปเดตไปเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทำไปแล้ว
ครับ ต่อไปมีการซิมครับ
แต่เฟซกูขึ้น ไม่ไม่ขึ้นหรอ
ครับ on on run พี แอล ซี ครับ ให้ off S หนึ่งถึง S หก และ X ศูนย์ switch Y สาม on ครับ เสร็จแล้วเรา on S สอง S สี่ S หก แสดงลูกสูบอยู่ตำแหน่งถอยหลังถอยกลับหมดครับ เสร็จแล้วเรากด start ครับ ให้เครื่องทำงานโดย on X ศูนย์ Y สอง จะ on ลูกสูบ B เคลื่อนลง S สี่ off จนกระทุ้งสุด
กดไหลให้กู
stroke S สาม on
ที่อะไรอะ
Y หนึ่ง on ลูกสูบ A เคลื่อนเข้า S สอง off Y สาม off Y สี่ on ลูกสูบ C เคลื่อนเข้า S สี่ off
เพื่ออะไรเนี่ย
ลูกสูบ A ได้ระยะ S หนึ่ง on ลูกสูบ C ได้ระยะ S ห้า on Y หนึ่ง off ลูกสูบ A ถอยกลับ Y สอง off ลูกสูบ B ถอยกลับ Y สี่ off Y สาม on ลูกสูบ C ถอยกลับ S หนึ่ง off S สาม off S ห้า off จนสุด stroke S สอง on S สี่ on S หก on ถ้า X ศูนย์ยัง on อยู่ เครื่องจะทำงานตามวงรอบเดิม สี่จุดสาม ถึง สี่จุดแปด
เป็นเหี้ยอะไร
แต่ถ้า X ศูนย์ off
แชทมันแค่เหมือนเฟซ
เครื่องจะหยุดการทำงาน จนกระทั่งกด start ใหม่โดยการกด on X ศูนย์ครับ
ที่กูจะเดินอ่ะ
ครับ ขอจบการรายงานครับ